รุ่น Everest Wildtrak ราคาตัวรถอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นสองพัน บาท เปลี่ยนให้มันเท่มากขึ้นก็ใช้เป็นของ Max Fuel ในเรื่องของโช้คแล้วก็ช่วงล่างดีอยู่แล้วตรงนี้ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันนะครับ ตัวโช้คกับปีกนกใหม่ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น ตอนนี้ก็ทำเป็นเขาเรียกว่าทรงแพนด้านะครับ ก็มีการ wrap ตัวครึ่งคันด้านบนให้เป็นสีดำด้าน คันนี้ก็มาแล้วในรถ Everest นะครับ ซึ่งตัว AdBlue ก็จะแยกกับน้ำมันเชื้อเพลิงอย่างชัดเจน AdBlue มันเพิ่มค่าใช้จ่ายเยอะแยะขนาดไหนบอกเลยว่ามันเพิ่มแค่นิดเดียวนะครับ ตกกิโลเมตรละประมาณ แปด สตางค์เท่านั้นเอง ลดรักโลกนั่นเองนะ มลภาวะน้อยลง เรื่องของฝุ่นควันน้อยมากๆ ตัวฝาท้ายด้านหลังก็เป็นแบบไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วในตัวแอดที่เป็น Euro ไฟว์ นะครับ จะตัดในเรื่องของตัว Kick Sensor ออกไปนะ โหมดการขับขี่เปลี่ยนได้อีก หก โหมดนะ มีโหมดปกตินะครับ โหมด Eco โหมดลากพ่วง โหมดถนนลื่นนะครับ โหมดโคลนและร่อง โหมดลุยออฟโรด แล้วก็โหมดทรายนั่นเอง สวัสดีครับต้อนรับพี่ๆทุกคนสู่ Ford by GT กอล์ฟ ตะวันนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่โรงแต่งนะ เรียกว่าโรงชุดแต่งของ Ford เกษตรพระนครเกษตรนวมินทร์นั่นเองนะครับ วันนี้รถข้างหลังของกอล์ฟก็จะมารีวิวเรื่องของชุดแต่งให้ดูในรุ่น Everest Wildtrak ราคาตัวรถอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นสองพัน บาทครับ คันนี้สีขาวมุกก็เพิ่มอีก หมื่นสองพัน แล้วก็เป็น หนึ่งล้านเก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนั่นเอง ก่อนที่จะไปดูเรื่องของชุดแต่งกัน เดี๋ยวพาดูห้องเครื่องกันก่อนครับในส่วนของห้องเครื่องนะครับ คันนี้ก็เป็น bi-turbo เทอร์โบคู่นั่นเอง สองร้อยสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตร เป็น flat torque เรื่องของ torque มาไวที่รอบต่ำเลยตั้งแต่ หนึ่งพันสามร้อย รอบถึง สองพันสามร้อย รอบ เรียกว่ามีช่วง torque กว้างๆเลยนะครับ ทำให้การออกตัวดีขึ้นประหยัดน้ำมันมากขึ้น รอยต่อของเกียร์ต่างๆที่ลดลงจากตัวเกียร์ไฟฟ้า e-shifter สิบ speed นั่นเองระบบระบบเรื่องของฟังก์ชันความทันสมัยจัดให้เต็มๆนะเบรกเรื่องของเบรกเป็น Electronic Brake Booster หรือว่าตัวเบรกไฟฟ้านั่นเองนะครับพัดลมหน้าเครื่องก็เป็นระบบไฟฟ้า เรื่องของแบตเตอรี่ก็เป็นตัวท็อปสุด เอ จี เอ็ม แบตเตอรี่นะครับสเปคที่ให้คือ แปดสิบ แอมป์ แปดร้อย ซี ซี เอ นะให้ค่าต่างๆมาสูงเลยนะครับ แล้วก็ชนิดของแบตเตอรี่เป็นแบตที่ดีที่สุดณปัจจุบัน จ่ายไฟได้นิ่งเสถียรลึกที่สุด แล้วก็อายุการใช้งานยาวนานที่สุดในบรรดาแบตเตอรี่ติดรถ สิบสอง โวลต์แล้วนะครับ นี่คือห้องเครื่องของเขาตัวใหม่เก็บเสียงดีขึ้นนะวัสดุซับเสียงต่างๆนะครับทำให้เสียงในห้องเครื่องลดลงนะเรื่องของการตอบสนองกำลังไปที่ชุด torque ชุดเกียร์ต่างๆทำงานได้ดีมากขึ้นเพราะเป็นพัดลมหม้อน้ำไฟฟ้าแล้ว เรื่องของตัวเครื่องยนต์ก็ลดในเรื่องของตัวโหลดในการทำงานของเครื่องยนต์ลงนั่นเอง รวมถึงตัวพวงมาลัยด้วยที่เป็น power ไฟฟ้าเต็มตัวทำให้สายพานไฮดรอลิกที่ยึดโยงกับตัวเครื่องยนต์หายไปถึงสองระบบเลยนั่นเองนะครับนี่คือตัวห้องเครื่องของเขาที่เห็นตัวนี้นะติดตั้งเพิ่มเติมนะครับไม่ได้มาจากตัวรถนะตัวตัวรถจะเป็นแบบนี้นะครับตัวค้ำปกตินะตัวนี้ติดโช้คฝากระโปรงเพิ่มเติมเข้ามาครับ ในเรื่องของระบบไฟหน้านะครับคันนี้ก็เป็นไฟ Matrix แอล อี ดี ไฟ ที่ท็อปที่สุดอัจฉริยะที่สุดของ Ford นะปัจจุบัน Performance แอล อี ดี มันทำอะไรได้บ้างนอกจากเปิดปิดไฟอัตโนมัติ เปิดปิดไฟสูงต่ำอัตโนมัตินะครับก็ให้ในเรื่องของระบบป้องกันไฟแยงตาในรถที่สวนมาในฝั่งตรงข้ามนะมีเรื่องของระบบโฟกัสจุดรวมแสงนะครับขับรถช้าแสงก็จะมารวมให้ในระยะใกล้ทำให้เราเห็นชัดเจนมากขึ้นพอขับรถที่มีความเร็วสูงมากขึ้นโฟกัสของตัวเลนส์ต่างๆหลอด แอล อี ดี Matrix ด้านในก็จะรวมแสงโฟกัสให้สาดได้ไกลมากขึ้นทำให้เราเห็นทัศนวิสัยในการขับขี่ในระยะไกลได้ดีมากขึ้นนั่นเองตัวไฟมันยังสามารถหันซ้ายหันขวานะครับตามวงเลี้ยวได้มีไฟมุมต่ำนั่นเองนะครับตัวหลอดเล็กๆตัวนี้ช่วยเวลาเราเลี้ยวในตอนกลางคืนไฟจุดนี้จะติดนะครับเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวทำให้เห็นทัศนวิสัยเวลาเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้เยอะมากขึ้นเพิ่มความปลอดภัยนั่นเองนะครับ ไฟตัดหมอกตัวนี้ก็มีให้นะเป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี เซ็นเซอร์ด้านหน้าคือครบโหมด หก จุด รวมในเรื่องของระบบช่วยจอด สองจุดศูนย์ อัจฉริยะนะครับ Adaptive Cruise Control กล่องเรดาร์ระบบช่วยเบรกด้านหน้า เอ อี บี ต่างๆนะตัว Lane Keep รักษารถให้อยู่ในเลน Auto Centering คุมรถให้อยู่ตรงกลางเลนต่างๆมีให้ครบหมดฟังก์ชันกล้อง สามหกศูนย์ นะครับซ้ายขวา Bird Eye View คันนี้มีให้ครบทั้งหมดเลยระบบเซ็นเซอร์ตรวจคนเดินข้ามถนนต่างๆนะครับมีให้ครบเรียกว่าความปลอดภัยความสะดวกสบายอัดแน่นให้ในรถคันนี้ Everest Wildtrak ครับมาตรงนี้ด้านหน้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราดูชุดแต่งกันนะครับตัวนี้นะตัวฝากระโปรงตัวอักษรคำว่า Wildtrak อันนี้จะได้มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับที่เปลี่ยนและเพิ่มเติมเลยก็ในเรื่องของกระจังหน้าตัวนี้ใช้เป็นตัว Ford วี หก นั่นเองนะครับใช้การดีไซน์ออกแบบก็คือใช้เป็นตัวกระจังของมันเนี่ยเป็นสีดำเงาแต่ว่าเน้นตัวอักษรคำว่า Ford เป็นสีดำด้านนะครับมันก็จะมีการตัดกันมี texture เพิ่มมากขึ้นนั่นเองชุดแต่งด้านล่างนะครับก็ใช้เป็นชุด Victor วี ทู นะตัวนี้จะเป็นชุดเซต standard ของสีขาวมุกเลยก็คือคางเป็นสีเทาตัวอักษรนะครับเป็นสีบรอนซ์แล้วก็ตัวชุดโคมไฟตรงนี้นะครับก็จะเป็นสีด้านนะในชุดของตัวรุ่นที่เป็นสีขาวมุกนั่นเองครับแล้วก็ในเรื่องของซุ้มล้อคันนี้เลือกใช้เป็นซุ้มล้อแบบเรียบนะครับมันจะมีแบบหยักกับแบบเรียบนะคันนี้ใช้เป็นซุ้มล้อแบบเรียบแล้วก็ทำเป็นสีดำเงาแล้วก็ในเรื่องของล้อแล้วก็ยางนะครับตัวนี้ก็มีการอัปเกรดให้มันสวยงามมากขึ้นนะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวก็พาดูครับในส่วนของล้อและยางล้อเดิมมันก็เป็นยี่สิบนิ้วอยู่แล้วนั่นแหละนะครับแต่นี้เปลี่ยนให้มันเท่มากขึ้นก็ใช้เป็นของ Max Fuel แล้วก็ตัวลวดลายนะครับก็จะเป็นก้านตัว วาย แล้วก็สีออกสีเทาสว่างหน่อยนะครับแล้วก็ลวดลายของ Fuel มีหมุดสีเทานะครับสีลายเดียวกับตัวก้านนะเพื่อให้ตัวขอบมี texture ที่ดูดุดันมากขึ้นในเรื่องของยางก็เปลี่ยนจากยาง เอช ที ติดรถเป็นยาง เอ ที นะครับของ Toyo Open Country เอ ที สาม Series ของหน้ายางก็อัปเกรดให้มันกว้างขึ้นกว่าเดิมนะหน้ายางเป็น สองเจ็ดห้า แก้ม ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ ก็จะได้ในเรื่องของลวดลายของตัวยางที่ดุดันมากขึ้นนะครับการขับขี่ในทางดินที่เป็นออฟโรดก็ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับเรียกว่า ทรงการขี่ก็จะเป็นแบบอ่าห้าสิบ ห้าสิบ นั่นเองนะครับ คือลุย ห้าสิบ แล้วก็ทางดำอีก ห้าสิบ นะครับ ออฟโรดกับ on road ซึ่งเรื่องของเสียงต่างๆนะยาง เอ ที ของตัวโตโยนะครับ เป็นรุ่นที่มีเนื้อยางแล้วก็มีการเก็บเสียงได้ดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็การจัดส่งของทางเราก็จะมีการปรับมุมเรื่องของเชมบง camber ต่างๆปลอกกันสั่นในการเปลี่ยนล้อต่างๆนะครับทำให้การขับขี่ดีเยี่ยมเหมือนเดิมแน่นอนนะฮะในเรื่องของโช้คแล้วก็ช่วงล่างดีอยู่แล้วตรงนี้ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันนะครับ ตัวโช้คกับ ปีกนกใหม่ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่องของช่วงล่างด้านหลังนะที่เป็นไฟลิงก์นะครับเป็นวัดลิงก์ไฟฟ้าทำให้ปัญหาคานแข็งด้านหลังหายไป คนที่นั่งด้านหลังบอกเลยว่ามีความนุ่มนวลเหมือนรถ เอส ยู วี แน่นอนนะครับ เป็น พี พี วี ที่มีการอัปเกรดช่วงล่างด้านหลังได้ดีที่สุดแล้วนะปัจจุบันนะครับสำหรับตัวนี้การเก็บเสียงในห้องโดยสารก็ทำได้ดีมากๆเลยนะครับ เทียบชั้นกับแบรนด์แบบ top class ได้เลยนะตัวนี้กล้าการันตีครับ แล้วก็การตกแต่งในจุดอื่นๆนั่นเองตอนนี้ก็ทำเป็นเรียกว่าทรงแพนด้านะครับ ก็มีการ wrap ตัวครึ่งคันด้านบนให้เป็นสีดำด้านนะ แล้วก็ในเรื่องของตัว ราวหลังคานะครับ ก็มีการเก็บให้เป็นสีดำเงาไปเรียบร้อย รวมถึงตัวมือเปิดด้วยนะ ปกติจะเป็นสีกาแฟแบบนี้นะครับ ก็ wrap เก็บให้มันเป็นสีดำนะทั้งหน้าแล้วก็หลังกันไปเลยนะครับ นี่คือเก็บเป็นทรงแพนด้าสไตล์เข้าไปติดเรื่องของคิ้วกันสาดเพิ่มเติมเข้ามานะครับ แล้วก็จุดสังเกตอีกอันนึงสำหรับพี่ๆที่เป็นรถรถตัวใหม่ที่ว่าเป็น Euro Five ที่สอดลงไปนะครับ ก็สังเกตที่ตัวแก้มข้างนั่นเองนะ แก้มข้างจะเป็นแบบเรียบ ไม่มีตัวอักษรเรื่องของตัวเครื่องยนต์เข้ามาแล้วนะครับ ในเรื่องของตัวที่เป็น Euro Five นะครับ ตัวนี้จะถูกตัดออกไปนั่นเองนะครับ ก็เป็นตัวขอบแก้มข้างที่เป็นสีเทาส่วนตัวหนังสือไม่มีแล้ว ถ้าเห็นแบบนี้แสดงว่าคุณได้เป็น Euro Five แน่นอนครับ แล้วก็ตัวอักษรที่ประตูคำว่า Wildtrak นะครับยังคงมีอยู่ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานั่นเองนะนี่คือรุ่น Wildtrak จากตัวด้านข้างนะครับ ต่อไปเดี๋ยวมาดูด้านท้ายรถกันนะครับ ว่าตกแต่งอะไรกันไปบ้างครับ แล้วก็ตัวนี้ที่เป็น Euro Five เข้าไปแล้วนะครับ รถ Everest ตัวใหม่ก็จะมีการเติมสารเพิ่มประสิทธิภาพในการปล่อยไอเสียก็คือเรื่องของ AdBlue นั่นเองนะครับ AdBlue บอกว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ของใหม่ อยู่ในรถยุโรปทั้งหมดเขาเติมกันมานานมากแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งแฟนแบรนด์ B หรือแบรนด์ M นะครับ ก็ใช้รุ่นดีเซลมีการเติม AdBlue กันเป็นเรื่องปกติ แต่คันนี้ก็มาแล้วในรถ Everest นะครับ ซึ่งตัว AdBlue ก็จะแยกกับน้ำมันเชื้อเพลิงอย่างชัดเจน หัวมันก็จะแตกต่างกัน งั้นไม่ต้องกังวลว่าเด็กปั๊มจะไปเติมผิดจิ้มผิดนะครับ มันใส่ด้วยกันไม่ได้แน่นอนนะ อันนี้น้ำมันเชื้อเพลิง ตัวนี้ตัว AdBlue ถ้าถามก็ว่า AdBlue มันเพิ่มค่าใช้จ่ายเยอะแยะขนาดไหนบอกเลยว่ามันเพิ่มแค่นิดเดียวนะครับ ตกกิโลเมตรละประมาณแปดสตางค์เท่านั้นเองนะ เพราะว่าลิตรนึงเนี่ยมัน แปดสิบ บาท AdBlue สาร AdBlue หนึ่งลิตร สามารถขับขี่ได้เป็นระยะทาง หนึ่งพัน กิโลเมตรนะครับ งั้น ค่าใช้จ่ายที่เพิ่มเติมมันนิดหน่อยไม่เยอะ แต่ข้อดีเลยก็คือแน่นอนครับ รถรักโลกนั่นเองนะ มลภาวะน้อยลงเรื่องของฝุ่นควันน้อยมากๆ กลิ่น เวลาสตาร์ทไว้เครื่องดีเซลจะเป็นรถดีเซลที่ไม่มีกลิ่นเลย เรียกว่าสตาร์ทอยู่ในรถนอนอยู่ในรถได้อย่างสบายใจ มากขึ้นจากมาตรฐาน Euro ไฟว์ ที่ลูกค้าได้เพิ่มเติมเข้ามานั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้ตัว AdBlue ครับในส่วนของท้ายตัวรถคันนี้นะด้านหลังสปอยเลอร์นะครับ wrap เก็บเรียบร้อยไฟเบรกดวงที่สามนะครับแล้วก็ในเรื่องของไฟท้าย Signature แอล อี ดี ในรุ่นของ Everest Wildtrak ตัวอักษรคำว่า Everest เนี่ยก็จะเป็นสีชาสีเอลวินี่นั่นเองนะครับตัวฝาท้ายด้านหลังก็เป็นแบบไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วในตัว Ad ที่เป็น Euro ไฟว์ นะครับจะตัดในเรื่องของตัว Kick Sensor ออกไปนะในโมเดลนี้นะครับ Kick Sensor ไม่มีแต่ระบบฝาท้ายไฟฟ้าเปิดปิดผ่านรีโมทได้เหมือนเดิมนะครับปุ่มตรงหลังกดเป็นไฟฟ้าเปิดปิดผ่านตัวจุด ควบคุมตรงใต้พวงมาลัยก็มีปุ่มเปิดปิดฝากระโปรงท้ายแค่ตัด Kick Sensor ออกไปเท่านั้นนะครับก็สามารถใช้งานได้เป็นปกติจุดนี้นิดหน่อยสำหรับก๊อฟไม่ไม้นะครับแล้วก็ด้านท้ายของตัวรถนะตัวเบาะแถวสามยังได้เป็นแบบไฟฟ้าอยู่อันนี้กดเปิดไม่ได้นะพอดีมีวางกระจังหน้าเดิมของลูกค้าอยู่ในรถนะครับพวกนี้เบาะที่เห็นพรมที่เห็นก็ติดตั้งแถมให้แล้วเรียบร้อยลูกค้าเลือกเป็นแบบสามเหลี่ยมนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นสีดำตัดด้วยด้ายดำทั้งเซตเลยนะสำหรับตัวพรม หก ดี ครับระบบความปลอดภัยด้านท้ายก็มีระบบเรื่องของเซ็นเซอร์รอบคันให้อยู่แล้วนะครับระบบเตือนการถอยจอดด้านหลังนะครับเตือนการชนด้านหลังถ้ายังเตือนแล้วเรายังไม่เบรกก็มีระบบช่วยเบรกด้านหลังให้นะครับระบบเรดาร์ Rear Cross Traffic Alert นะเตือนรถที่ออกจากซองนะครับออกจากซองถอยออกมามีรถมาซ้ายขวาหนึ่งร้อยแปดสิบองศามีเซ็นเซอร์ยิงนะครับเตือนเรื่องของระบบถอยออกจากซองนะให้มีความปลอดภัยมากขึ้นนั่นเองนะครับกล้องหลังเซ็นเซอร์ด้านหลังทุกอย่างมีให้ครบระบบ blind spot ที่โชว์ที่กระจกด้านข้างนะครับก็มีให้เหมือนกันนะใน Everest Wildtrak ระบบ สี่คูณสี่ ครับต่อไปเดี๋ยวดูภายในรถกันครับนี่คือภายในรถของ Everest Wildtrak นั่นเองนะดีไซน์ของเขาก็จะเป็นสีดำตัดด้วยด้ายสีส้มตามเอกลักษณ์ของคำว่า Wildtrak เรื่องของวัสดุภายในเป็น soft touch ทั้งหมดนะครับกระจกทุกอย่างปรับเป็นไฟฟ้าทั้งหมดเต็มระบบเลยเรื่องของการสตาร์ทเป็น push start ระบบไฟเป็นไฟออโต้อัตโนมัติอย่างที่ก๊อฟบอกนะครับเปิดปิดทุกครั้งที่สตาร์ทจะอยู่ที่ตัว A ให้ทั้งหมดเป็นระบบออโต้แต่ก็สามารถบังคับเลือกเองได้นะครับว่าเราจะเปิดระบบออโต้หรือเปล่าเปิดปิดไฟตัดหมอกหน้าหลังมีให้ใช้ครบทั้งหมดเลยเรื่องของตัวเบาะนะครับเป็นปรับไฟฟ้าแปดทิศทางคู่หน้านะมีให้ครบหมดเรื่องของตัวด้านหลังด้วยแอร์แบ็กต่างๆเจ็ดลูกนะครับตัวนี้ได้หมดเลยพวงมาลัยต่างๆเป็น power ไฟฟ้าแบบ multi function นั่นเองสามารถควบคุมเรื่องของหน้าปัดเรือนไมล์นะครับผ่านพวงมาลัยได้ตั้งค่าดูค่าต่างๆการซ่อมบำรุงนะครับเรื่องของแรงดันลมยางเรื่องของตัวคุณภาพน้ำมันเครื่องก็สามารถเช็คได้ฝั่งซ้ายของพวงมาลัยก็จะสั่งในเรื่องของระบบ Adaptive Cruise Control การตั้งระยะห่างจากรถคันหน้าเปิดปิดระบบเรื่องของ Blind Spot นะครับเรื่องของตัว Lane Keep ต่างๆก็สามารถเปิดปิดจากฝั่งซ้ายของพวงมาลัยได้ตัวพวงมาลัยเองก็มีการปรับระดับสูงต่ำได้สี่ทิศทางนะครับระบบปัดน้ำฝนออโต้ในคันนี้ก็มีให้ใช้กันหน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบสิบสองนิ้ว ที เอฟ ที จอสีนะมองเห็นสีสันต่างๆชัดเจนในเรื่องของหน้าจอกลางก็ได้เป็น Sync โฟร์ เอ ตัวใหม่หมดนะครับก็คือ สิบ สองจุดสี่ นิ้ว Sync โฟร์ เอ Touch Screen รองรับ Android Auto Apple CarPlay เป็นแบบไร้สายระบบแอร์อัตโนมัติ แยกอิสระซ้ายขวานะครับ มีให้ใช้ไฟ Ambient Light มีนะในรถนะครับ จุดชาร์จ Wireless Charger Type A Type C มีให้ใช้โหมดเกียร์ e-shifter ไฟฟ้า สิบ speed มีโหมดตัว M ให้เลือกใช้นะครับ เบรกมือไฟฟ้า ระบบจอดรถอัตโนมัติ เปิดปิด traction control ต่างๆ ระบบหน้าจอ off road นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการเปลี่ยนโหมดการขับขี่ต่างๆนี่ตัวนี้นะครับ โหมดการขับขี่เปลี่ยนได้อีก หก โหมดนะ ผ่านตัวนี้นะครับ ใช้วิธีหมุนเอาก็จะมี หก โหมดให้เลือกใช้งานนะครับ เดี๋ยวดูที่หน้าจอครับ โหมดการขับขี่นะครับ มีให้เลือก หก โหมด ผ่านหน้าจอตรงนี้นะครับ มีโหมดปกตินะครับ โหมด Eco โหมดลากพ่วง โหมดถนนลื่นนะครับ โหมดโคลนและร่อง โหมดลุยออฟโรด แล้วก็โหมดทรายนั่นเองนะ เวลาเราหมุนโหมดไปเสร็จรถก็จะทำให้ครบทั้งหมดเลย เปลี่ยนระบบขับสี่เปิด diff lock ไฟฟ้าด้านหลังนะครับ หน้าจอกลางก็ปรับเปลี่ยนให้เป็นโหมดออฟโรด ตัวสีสันของหน้าปัดเรือนไมล์ก็จะให้เข้ากับตัวโหมดที่เราเลือกนั่นเองนะ เรากลับสู่เส้นทางปกติ เราก็หมุนมาสู่โหมด normal หรือโหมดปกติครับ รถก็จะสั่งงานจากขับ สี่ นะ ปรับเป็นขับ สอง ปลดเรื่องของ diff lock ปลดเรื่องของ traction ต่างๆนะครับ ให้เข้าสู่การขับในโหมดปกตินั่นเองนะ สายลุยต่างๆนะปรับโหมดไม่เป็นรถคันนี้ทำให้พี่ๆได้แน่นอนสำหรับการใช้รถ สี่คูณสี่ นะครับ คันนี้ Everest Wildtrak ครับ Everest Wildtrak ครับ แล้วก็มาพร้อมกับ Moonroof แบบ Panoramic นะครับ ก็คือแบบกว้างนั่นเองนะ แล้วก็เรื่องของ Sunroof ด้วยนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู ตัวนี้นะครับ กดเป็นแบบไฟฟ้านะ กดหนึ่งครั้งม่านไฟฟ้าจะเปิดครึ่งหนึ่งนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็น Panoramic Moonroof แบบกว้างๆทำให้วิวทัศนวิสัยในห้องโดยสารต่างๆ ดูโปร่งโล่งสบายมากขึ้น แล้วก็ได้อารมณ์ร่วมกับการขับขี่เด็กๆนี่ชอบแน่นอนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ Sunroof ก็มีให้เปิดใช้งานกันได้นะ รับวิวอากาศดีๆ แต่ถ้ารับวิวตอนนี้ก็ว่าน่าจะซ้อมตกนรกกันแน่นอน เพราะร้อนจัดเลยนะครับสำหรับตัวนี้แต่กระจกเดิมจากโรงงานมาก็เป็นกระจกตัดแสงกันร้อนอยู่ในระดับหนึ่งแล้วนะครับ เรามาถึงแล้วก็ติดฟิล์มเพิ่มอีกหน่อยนึง ก็เพียงพอต่อการใช้งาน เพราะว่ารถ Ford เองก็มีม่านไฟฟ้าในการบังความร้อนอีกระดับหนึ่งนะครับ งั้นสามารถใช้งานในไทยได้ไม่ต้องกังวลเรื่องของปัญหาความร้อนต่างๆนะครับทำให้การติดแค่ทำการติดตั้งอุปกรณ์กรองแสงต่างๆ อย่างถูกต้องนะครับ ตรงนี้ก็ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วครับ เรียบร้อยกันไปแล้วนะครับ กับคันนี้ Everest Wildtrak สีขาวมุก ราคาเดิมๆจากโรงงาน หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นสองพัน บาท สีขาวมุกบวกอีก หมื่นสองพัน เป็น หนึ่งล้านเก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนั่นเองนะครับ กับชุดแต่งอื่นๆ เรื่องล้อเรื่องยางต่างๆ รายละเอียดการตกแต่งนะการออกรถต่างๆนะครับพี่ๆสนใจก็โทรหากอล์ฟได้นะเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก ห้า สาม หก สี่ หก สี่ เบอร์นี้เมมก็ขึ้นไลน์เลยเหมือนกันนะครับก็อยู่ที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ทีมสรุปยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ยังไงดูถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของก๊อฟกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ลาไปก่อนกับ Everest Wildtrak สี่คูณสี่ ครับ สวัสดีครับ
Are you ready?